ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณในห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรวมถึงบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหสองยกนั้นแลกกันแบบเจ็บๆใครดีใครอยู่นะครับยกนี้ออกมาเดินขยับโอ้มีศอกมาแล้วครับ ดูว่าเพชรลือชัยนั้นมีศอกสลับแล้วก็จับปล้ำในตีเข่าเพชรภูผาก็มีเดินต่อยท้องต่อยหน้านะครับแล้วก็นี่แหละครับคอยบวกอยู่ตลอดบวกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเห็นอะไรดีๆแน่ครับ
อ่ะไม่ต้องลุกไปไหนนะครับใครปวดหนักปวดเบามีธุระที่ไหนนี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปครับดูคู่นี้คู่เดือดแห่งปีเลยนะครับเพชรลือชัยกางเกงสีเพชรภูผากางเกงสีน้ำเงินมาตัวเล็กว่าตีตีจิกไปที่ชายโครงนี่ตีแรงเลยนะครับเพชรภูผา
เรียนแจ้งท่านผู้ชมนะครับสำหรับคอกีฬาคืนนี้ครับคืนนี้คู่สี่ทุ่มนะครับโครเอเชียกับบราซิลครับเดี๋ยวต้องดูครับงวดเข้ามาทุกทีแล้วครับรอบแปดทีมค่ำคืนวันนี้โครเอเชียกับบราซิลพรุ่งนี้ครับโมร็อกโกกับโปรตุเกสครับคู่สี่ทุ่มเหมือนกัน ทู โฟร์ ยู ช่องยี่สิบสี่ถ่ายทอดสดตลอดเลยครับคืนนี้โครเอเชียกับบราซิลโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมาเอียงเอียงแต่ว่า โอ้ย มาพี่พี่อาลีตอนนี้ยังไงครับสถานการณ์
โอ้โหเพชรลือชัยนี่ในจังหวะบวกหมัดนะครับเล่นเอาถลาลงไปแต่ว่าหล่นลงมาจะขึ้นเร็วนะครับกรรมการไม่นับยังให้โอกาสนะครับขึ้นมาได้นี่เพชรภูผานี่เดินเบียดเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็มีศอกสลับนี่แหละครับคู่นี้ใครพลาดนิดเดียวนี่หล่นได้เลยครับ
อ่ะตอนนี้ฟื้นแล้วครับตัวเล็กเริ่มจะกลับมาตีตัวใหญ่แล้วครับเพชรภูผาโอ้โหคู่นี้นี่เจียนไปเจียนอยู่บวกไปอ้าวมัดมัดกระสอบใครโดนใครโดนใครหลับใครหล่นวงในล็อกตีได้ไหมมายัดก่อนจากกรรมการดึงมือมามาสู้กันมาบวกมาบวกโอ้โหศอกน่ากลัวครับอ้าวล็อกบิดไปบิดมาตีกันไปตีกันมาการฟิตซ้อมนี่ถ้าซ้อมไม่ถึงออกอาวุธกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าทำไมครับเขาถึงบอกว่ามวยมันวันศุกร์นี่มาเป็นรายการมวยไทยที่แฟนๆไม่ควรพลาดเลยครับโอ้โหตอนนี้มาเพชรตัดเพชรแดงเพชรลือชัยน้ำเงินเพชรภูผาวงใน
โอ้โหรูปร่างนั้นเสียเปรียบนะครับเพชรภูผาแต่เวลาจับในดูจับได้เปรียบดูจับแข็งแรงกว่าด้วยนี่แหละครับตวัดก้านคอไปสูงสูงไหลครั้งแล้วโอ้เตะขวาต่อยขวามาดูวงในต้องจับกดเอาไว้ก่อนแล้วก็คอยไล่แขนแทงสู้ครับเพชรลือชัยไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเพชร เพชรภูผาก็พยายามจะชนจะเบียดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายพักกันสัก
เย็นฉ่ำเลยจุ จุท่านผู้ชมได้เป็นพันๆคนเลยครับไปเจอกันนะครับวันอังคารนี้สัญจรชุดใหญ่เลยครับ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดให้แฟนๆได้รับชมเหมือนเดิมครับ หกโมงเย็นเป็นต้นไปจากนครศรีธรรมราชครับ
มาแล้วครับยกที่สี่เดินขยับตั้งแต่ต้นยกเพชรลือชัยอาศัยรูปร่างนะครับที่ได้เปรียบพยายามจะเบียดปล้ำใน เพชรภูผาก็ไม่ยอมวงในก็ไล่แขนแล้วก็จับดีกว่าด้วยนี่นะครับมาแล้วโอ้โหแลกหมัดแลกศอกกันนี่หน้าหล่นจริงๆนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสเต็มๆเลยครับ
อ่ะคู่นี้นี่ผู้ชนะหล่อเลยครับเพราะว่าดุเดือดเร้าใจชกกันมันถูกใจจริงๆครับวันนี้มวยมันวันศุกร์ของเราครับอ่ะกรรมการดึงมากลางเวทีผ่านนาทีแรกยกสี่ซ้ายครับเอ้าศอกบวกไปอ่าในในตัวใหญ่พยายามจะชิงเหลี่ยมจับคอครับอ่าแต่ว่าตัวเล็กตัวเล็กอย่างเพชรภูผาแกก็ขยันยกจริงๆครับอ้าวชิงเหลี่ยมจับเด้งตีครับมากรรมการดึงมาก่อนเดี๋ยวรอดออกไปนอกเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับแม่ภาษามวยเขาบอกเดี๋ยวเสมอแดงเดี๋ยวเสมอน้ำเงินมาสถานการณ์นี้มันคู่ขี้เอาไต่เข้าไปโอ้โหดูครับ มาในในใน กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เดี๋ยวว่าเดินออกอาวุธกันนะครับแลกกันตลอดไม่มีใครยอมใครเพชรภูผาขยับเข้าหาชวนทะเลาะ เพชรลือชัยก็มีหมัดมีศอกนะครับแล้วก็แข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ดูจังหวะการจับในนะครับเตี้ยกว่าก็จริงแต่เวลาล็อกตีเข่านี่โอ้โหทำได้ดีเอาเลยครับแรงขึ้นมาตามลำดับอีกแล้วนะครับตอนนี้เพชรภูผา
วงในนี่เป็นเพชรภูผาครับที่ล็อกอ้าวอ้าวตีตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังไงครับมาแกขยันยกขยันเสียบครับเพชรภูผา เพชรลือชัยจะกันอย่างเดียวไม่ได้นะครับวงในครับ
โอ้โหนี่ครับมาเชื่อว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ ยกห้าขึ้นมานี่สถานการณ์น่าจะชิงดำครับโอ้ตอนนี้มาสงครามข่าววงในเพชรลือชัยหรือเพชรภูผายก
โอ้โหวงในไม่มีใครยอมใครจริงๆเพชรภูผาอาศัยความแข็งแรงนะครับเตี้ยกว่าเบียดเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในเวลาล็อกนี่ล็อกแข็งแรง ดูว่าเพชรลือชัยก็พยายามจะขวางจะแทงสู้นะครับเกมการชกนี่น่าจะเบียดกันถึงชิงดำแน่แล้วครับคู่นี้
โอ้โหแข้งขวาสวยครับเพชรลือชัยอ่ะติดตัววงในใครตีใครตีได้ไหมมาเหลี่ยมนี้มันมันเอียงครับมันยังตีกันไม่ชัดเจนโอ้โหเร้าใจอ้าวเดินแข้งขวาไปมีศอกด้วยขวางยกมาแม่ขวางขวางน่ากลัวเลยนะครับเพชรลือชัยครับ
โอ้โหเหมือนเห็นเลือดแล้วนะครับเห็นเลือดแล้วครับต้องมีคนแตกแล้วครับแบบนี้โอ้โหอ้าวเดี๋ยวดูครับช่วงพักยกเดี๋ยวจะเห็นแผลชัดๆโอ้ดูขวางโอ้โห มาขวาแบบนี้เลยครับเจ้าเพชรลือชัยโหสุดมันเลยครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยววันนี้ดูโครเอเชียกับบราซิลไปก่อนก็ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับเจอกันตั้งแต่ สามทุ่มสี่สิบห้า ครับติดตามกันได้เลยครับ
มาเริ่มกันยกสุดท้ายนะครับทีมงานของเพชรภูผานี่บอกว่าต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมเยอะๆนะครับออกมานี่เดินเบียดต่อยหมัดเลยนะครับขยับเข้าไปเพชรภูผาต้องล็อกเอาไว้ไม่ประมาทเหมือนกันหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหดูจังหวะการล็อกนะครับล็อกของเพชรลือชัยนะครับดูนะครับโอ้เอาตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
พยายามจะเก็บกันอาวุธนะครับเพชรลือชัยเก็บอาวุธอ่าแต่เก็บอยู่ไม่อยู่ครับเพราะว่าเพชรภูผาแกตื้อแกเนี่ยครับโอ้โหฟันศอกครับว่าขยันออกจริงๆครับแต่ดูครับมือแกเหนียวครับทางด้านเพชรลือชัยอ่ะกรรมการเห็นว่ามันใกล้เชือกก็เลยแยกเวลายังเหลืออีกพอสมควรเลยนะครับอีกสองนาทีครับอ่าแข้งขวาไป แกเตะกะให้หยุดเลยครับแต่ยังไม่หยุดนะครับเพชรภูผา
ดื้อนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ เวลาอีกเกือบเกือบสองนาทีนี่ครับมาขอนี่โอ้ มาโดนถีบหมุนเลยครับอ่ะไม่เป็นไรเวลายังมีครับพี่อาลี
พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ก็ถือว่าทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยนะครับมวยคู่นี้เล่นกันเจ็บๆตั้งแต่ยกแรกเพชรภูผาก็ยังไม่ท้อนะครับเดินขยับเข้าไปนี่นะครับลูกทีบเรียกว่าทีบนี่กระเด็นกระดอนไปเหมือนกัน ไม่สนเบียดเข้าไปต้องล็อกเอาไว้เลยครับเพชรลือชัย คุมเกมเผาเวลาไปเรื่อยยังไม่ประมาทนะครับการก็ไม่ตกด้วยครับ
วันนี้มวยมันวันศุกร์นี่ โอ้ความมันคูณสองเลยนะครับแล้วก็เป็นนัดละเลงเลือดของจริงครับ กำลังจะจบคู่สองนี่คุณหมอทำงานหนักเลยนะครับที่เห็นตอนนี้ก็ต้องมีเย็บสามคนเป็นอย่างน้อยแล้วครับเพชรพยัคฆ์สกายคู่แรกเย็บทั้งคู่คู่นี้เพชรภูผาก็ก็ต้องต้องเข้าห้องหมอครับเพราะว่ามีบาดแผลแตกน่าจะอยู่บริเวณ เหนือศีรษะบนศีรษะนะครับ เรายังไม่เห็นบาดแผลนะครับแต่ว่ามีเลือดออกมาอ่ะ แข้งขวาครับอ่ะสวนหมัดแต่ว่าพละกำลังก็ดูว่า น้อยลงไปเยอะเลยนะครับเพชรภูผาเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปห้ามพลาดเลยนะครับแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ครับเจอกับสมเด็จปิ่นสินชัยครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์แล้วก็คู่เอกเรียนย้ำนะครับเป็นการแข่งขันมวยรอบห้าดาวเงินล้านสาย เอ ครับ สู้ศึก พี ซี มวยไทยครับมวยฟอร์มสดแห่งปีเลยนะครับกลับมาภาคนี้นี่สี่ไฟท์ชนะรวดเลยครับ มีชนะคะแนนกับชนะน็อกนะครับเสมอกับแพ้นี่สะกดไม่เป็นนะครับวันนี้เจอกับรุ่นพี่ครับหยกมรกตวสังประภัยครับนี่เป็นระดับอดีตแชมเปี้ยนนะครับช่อง ทรู โฟร์ ยู ในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ด้วยนะครับหยกมรกตก็เข้ามาในมวยรอบนี้แทนพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับที่ไม่พร้อมแล้วก็ถอนตัวออกไปครับ
นี่ครับ วันนี้คู่ที่สองครับมาใกล้จะอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วแหละครับ เกมมันมาจากกันก็ช่วงยกสุดท้ายครับโอ้โหถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยครับพี่อาลี
ครับครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกเดินไปเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่สอง แล้วก็ใบคะแนนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะหันมาชูมือให้เพชรลือชัยศิษย์ผู้กองอ๋อยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดขาดลอยท้ายๆครับ